สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนสูงวัยต้องการทำ เยี่ยมชมสตูดิโอผู้เฒ่า สตูดิโอเล็กๆ รกๆ รุงๆ รังๆ ทำตามความคิด คิดอยากทำภายในห้องบ้านเก่าโบราณ ซึ่งบรรพบุรุษได้อำลาพาจากกันไปหมดแล้ว แต่ก็ยังได้ดำรงรักษาไว้เป็นอย่างดี มีอายุกว่า100 ปี ภายในห้องก็ยังได้จัดทำเป็นห้องทำงาน ซึ่งเป็นที่นั่งเก่าของยาย ท่านเสียชีวิตตอนอายุ 93 ปี เมื่อ 30 ปีที่แล้ว ยายทวดจะนั่งที่นี่ ติดประตูเล็ก มองออกนอกชาน เป็นชาน outdoor กลางแจ้ง ไม่มีหลังคา ที่เห็นเป็นการทำขึ้นมาใหม่ แต่บันไดเดิมรุ่นที่สอง มองเข้าไปข้างในอีกมุมจะเป็นเตียงของลูกสาวคนโตของท่าน เป็นเตียงที่สวยมาก มีบางส่วนหายไปบ้าง ส่วนเตียงของยายทวดนั้นได้เก็บรักษาไว้ แต่ก่อนลูกหลานทุกคนแต่งงาน จะได้นอนอยู่บ้านนี้ หลังนี้เป็นเรือนหอเกือบทุกคน <laughs> โต๊ะทำงานมีชุดเครื่องเสียง เอาไว้ร้องเพลง บันทึกเสียงบ้าง มีฉากถ่ายทำ มีกล้อง มีไฟสปอตไลท์ที่พอจะหาได้ ด้านหลังฉากเป็นห้องเก็บของซึ่งได้กั้นขึ้นใหม่ ไม่เข้ากับบ้านเท่าไหร่ ก็จัดเป็นฉากได้ดี บางครั้งก็เป็นที่ฝึกร้องเพลง บางท่านก็อยากจะมาเยี่ยมก็ได้ฝึกร้องเพลงได้ร้องเพลงเป็นคาราโอเกะ อยากเป็นนักร้อง ฝึกนักร้อง ฝึกพูด ฝึกนักแสดงตัวจิ๋วก็มี ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ มีหลานชายคนโต จบนิเทศศาสตร์ ทำคลิปทำหนังสั้น ตัดต่อ เดี๋ยวนี้กำลังไปให้เขาใช้งานอยู่กรุงเทพ จะรอวันที่เขากลับมา ถ้าไม่ไปก่อน <laughs> ถ้าท่านอยากจะชม อยากแวะมาดู ก็แวะมาได้เลยนะครับ
ความมักคอยมันมีได้สม
653 ถนนใจผาสุก ตำบลธาตุเชิงชุม
มักสาวผู้ไทยเจอสมจังได้นังจมฟ้าลมลอยมา
อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร คุ้มวัดโพชัย เยื้องกับธนาคารออมสิน
คอยมักห้าวผู้ห้าวพา
ประมาณ100 เมตร
ทงไหทงหน้าลมเอ๋ยจงพาพัดเฮาเซอห
ติดต่อ Twins แอนด์Chaiwat ฝาแฝด
ู
และชัยวัฒน์
งามงามกระดาษกระดอ
สวัสดีครับ
กินเพลอมาหนอจะงามกระดอกว่าเมือง ไทยลาวคนนี้เว้าเพิงเปิดป่องเอมออมาเบิงเบิงหูเบิงตาผู้มาไกล ยามมือเลอ